ดินเนอร์มื้อหรูพระเอกรุ่นน้องลงภาพคู่เอฟทักษอร แฟนๆถามลั่นไปมาตอนไหน เป็นคู่จิ้นต่างวัยที่กำลังมีผลงานซีรีส์รีเมคด้วยกันสำหรับเอฟทักษอรกับพระเอกรุ่นน้องนนกุลและล่าสุดวันนี้ 27 ตุลาคม เนื่องจากเป็นวันคล้ายวันเกิดของแอฟนนกุลได้โพสต์ภาพคู่พี่สาวคนสวย พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า Happy Birthday ครับ @F_ทักษอรกินอิ่มตาก็จะง่วงๆหน่อย หลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วนั้น ต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักกันมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน่ารัก HBD พี่แอฟด้วยนะคะน่ายักษ์สุขสันต์วันเกิดคุณแอฟด้วยนะคะ แอบไปกันเมื่อไหร่คะ น่ารักที่สุด รักพี่แอฟที่สุด HBD กรี๊ด Happy Birthday นะคะ พี่น้องแอฟขอให้สวยรวยหน้าเด็ก และมีแฟนเด็กค่ะสำหรับแอฟและนนกุลกำลังจะมีซีรีส์ฟอร์มยักษ์เรื่อง Found Yourself หารักฉันด้วยใจเธอ แฟนๆรอติดตามรับชมเร็วๆนี้ค่ะ